สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านก็ซีซั่น3กันแล้วครับผมนานๆทีได้พูดเปิดคลิปนะ ฟูลทีมนี้ครับเป็นฟูลทีม intermilan นะครับมาระบบ 4-2-2-2 หรือ 4-4-2 ก็ได้นะครับ มูลค่าทีมครับอยู่ที่ 7 ล้านล้านไปเลยครับค่า IP อยู่ที่ 250 ครับผม ทีมเลิกก็จะเป็น OR บวก3จบสกอร์บวก3ยิงไกลบวก3ครับผมมาครับดูที่ตัวแรกกันเลยครับผมเป็นยานซัมเมอร์ครับเป็นปี 21บวก8ครับผมที่เด่นที่สุดก็จะเป็นรับบอลครับ129รองมาจะเป็นยืนตำแหน่งครับ128ประมาณนี้ ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านล้านไปเลยครับยานซัมเมอร์ แบ็คขวาครับผมเป็นซันนิติครับเป็น PLN บวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นความมืดครับ140 ไปเลย ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับซันนิติไม่ได้แพงมากเลยครับ ไปลองใช้กันดูได้ครับตัวนี้แบ็กซ้ายครับผมเป็นโรเบโตคาร์ลอสครับเป็น PLN บวก8ครับที่เด่นสุดใน stat LB นะครับก็จะเป็นปีต้นครับ139ลองมาจะเป็นความเร็วครับ138 แล้วที่เด่นที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพลังการยิงครับผม141 ไปเลยครับโรเบโตคาร์ลอสสุดยอดครับส่วนราคานะผมก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 1.2 ล้านล้านครับประมาณนี้คู่เซนเตอร์ครับผมเป็นเบนจามินปาวาเป็นปี BTP บวก8คู่กับโรลบองครับเป็นปี LN บวก8นะครับก็ที่เด่นที่สุดของโรลบองก็จะเป็นนี่ครับเข้าสกัดครับ135กับประกบตัวนะครับส่วนปาวานะครับที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็นประกบตัวกับเข้าสกัดเหมือนกันครับรองมาก็จะเป็นโหม่งบอลแต่ที่เด่นกว่าโรลบองก็จะเป็นกระโดดครับในเรื่องกระโดด130เลยนะครับประมาณนี้มาดูโดยรวมครับก็ถือว่าสปีดต้นนี่พอๆกันแล้วความเร็วนี่โรลบองดูดีกว่านะดีกว่า1นี่ครับ stat คร่าวๆประมาณนี้เลยทั้งคู่ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามนี้ครับก็จะไม่มีพวกแบบ power header หรือเข้าปะทะได้ดีเลยทั้งคู่เลยนะ ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอย่างนึงครับผมในตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะของเรานะครับผมในทีมนี้ ส่วนราคานะผมปาวาอยู่ที่ประมาณ 200,000 ครับส่วนโรลบองครับอยู่ที่ประมาณ 600,000 เท่านั้นครับโอเคตามนี้ครับมาดูคู่กลางแล้วครับผมเป็นมาเทอูครับเป็นปี BTP บวก8คู่กับเวียร่าเป็นปี EBS บวก8ครับผมก็เวียร่านี่จะดูดีกว่านะจากสายตานะผมที่เด่นที่สุดก็จะเป็นความอึดครับ136รองมาจะเป็นความแข็งแกร่งครับ135ไปเลยครับเวียร่าสุดยอดครับส่วนมาทิวนะครับที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นกับควบคุมบอลครับ132ตามนี้เลยขอดูโดยรวมครับก็ ที่เด่นสุดของมาทิวจริงๆเลยนะผมก็จะเป็นยิงไกล136ไปเลยเป็นอารมณ์แบบว่าเล่นเกมรุกซะส่วนใหญ่ครับผมมาทิวปีนี้ถ้าเทียบกับวิร่าด้วยนะประมาณนี้ครับส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มีส่งบอลไกลแม่นยำทั้งคู่นะครับแต่มาทิวก็จะแบบมียิงไกลได้ดีสร้างโอกาสให้เพื่อนได้นะครับเลี้ยงหนี1ต่อ1ได้ดีครับส่วนวีล่าก็จะมี power header ครับแล้วก็ชอบเถียงกรรมการนะครับ ตามนี้เลยส่วนราคาทั้งคู่นะครับมาทิวอยู่ที่ประมาณ 200,000 300,000 นะครับผมส่วนวีล่าก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 ครับผมเกือบ 900,000 ตามนี้เลยคู่กลางรุกนะครับผมก็จะเป็นเปเรซิกครับเป็นปี LL บวก8ส่วนฝั่งขวาเป็นชากิรี่ครับเป็นปี CC บวก8ก็ที่เด่นที่สุดของชากิรี่ก็จะเป็นสมดุลครับ141ไปแล้วผมลองมาก็จะเป็นนี่ครับพลังการยิงกับยิงไกลครับ139แต่ชากิรี่ปีนี้ก็จะไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับผม131กับ132เท่านั้นครับ โอเคนะก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับส่วนเปสิกครับที่เด่นสุดเลยก็น่าจะเป็นนี่ครับยิงโค้งกับเปิดบอลครับ134ครับเปสิกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเร็วหรือเปล่านะครับกลางรุกของเรานะครับแต่ถ้าเอามาจับกลางรุกก็ไม่น่าจะใช้ความเร็วขนาดนั้นครับเอามาปั่นหรือสร้างอะไรนะอาจจะมาเปิดมากกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับในเกมส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามเลยมีนี่ครับ finish shot ทั้งคู่นะโอเคครับก็แบบตัดเข้าในยิงได้นะส่วนราคาครับก็เบสิกอยู่ที่ประมาณเกือบ 200,000 นะครับแสนกว่าส่วนชาคิลี่นี่ตกหูมาจาก 500,000 เหลือแค่ประมาณ 200,000 นะครับ แล้วมาดูครับไฮไลท์คู่กองหน้าของเราครับผมก็จะเป็นเอโต้ครับเป็นปี BTB บวก8คู่กับเคสโปครับเป็นปี LN บวก8นะครับผมก็ที่เด่นที่สุดของเอโต้นะครับก็จะเป็นจบสกอร์141 ไปเลยส่วนเคสโปก็จบสกอร์เหมือนกันนะแต่เป็น139นะ ขอดูโดยรวมครับผมนี่เลยตามนี้ความเร็ว speed โต้นี่เอโต้เอาไปเลยครับอย่างเร็วครับผมเอโต้นี่ครับตามนี้ประมาณนี้เลยก็ปีนี้จะถนัดขวา 5 ซ้าย 4 นะครับเหมือนกันกับเคสโปเลยเอโต้ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มี speed dribbler ครับมี finish shot นะครับแม่นลูกชิปแล้วก็เลี้ยงหนี1ต่อ1ได้ครับผมส่วนเคสโปนี่คือมี power header ครับ อาจจะเอามาหมุนได้เหมือนกันครับเคสโปส่วนราคาทั้งคู่นะผมตอนนี้เอโต้อยู่ที่ประมาณ 950,000 ครับส่วนเคสโปอยู่ที่ประมาณ 200,000 ต้นๆครับก็ถือว่าไม่แพงมากครับเคสโป เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับโอเคประมาณนี้ full intermilan บวก8นะครับผมไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง 5 เล่นในลึก 4 เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลครับเล่นในกว้าง 5 เล่นในกรอบ 7 เตะมุม 1 ฟรีคิก 3 รูปแบบทีมเป็นปกติและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลยครับผม let's go มาครับทีมเราจะด้วยเป็นฟูลอาร์เซนอลนะผมมันแน่นอนครับเกมนี้มาครับฝั่งเราจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมมาเริ่มเคลียร์ก่อน เวราให้มาที่มาเทอุส เห็นเปสิกครับเอาแล้วครับ เอโต้ให้มาที่อีวาเปเลซิก ไปครับลูกเก่งตรงนี้ด้วยขวาขึ้นนำไปก่อน 1-0 สวยงามครับ เปิดก่อนให้เปรียบครับผม จากอีวาเปเลซิก โอเค ชากิลี่ให้มาเคสโปแล้วเนี่ยครับเคสโปเนี่ยถ้า first touch มันก็จะแบบบอลมัน เนี่ยครับ ถือว่าได้ลุ้นครับได้ลุ้นเลยเมื่อกี้นี้ เบิร์แคมป์ตรงนี้สวยสวยเลยแต่ว่านี่ครับผมปาวา มาบังไว้ได้ครับผม ผู้ตัวตึงเลยครับแล้วนี่ครับคาร์ลอสเขาสกัดสวยเลย แล้วระวังครับโอ้โหยานซัมเมอร์ เขาหม่งเช็ดคานครับแคมเบลแล้วก็ โดนหลังยานซัมเมอร์เข้าไปแล้วดูครับ โอ้โห บอลไม่เป็นใจจริงๆเริ่มจะโดนเข้าแย่งบ่อยนะครับโดนเข้าสกัดบ่อย เข้าแย่ง แต่ดูจังหวะนี้ก่อน โอเคยานซัมเมอร์โชกมาแล้วหวดไปตรงนี้ก็ปัดไปได้ครับยานซัมเมอร์ โอเคโรเบโตคาร์ลอสเริ่มเล่นดีขึ้นนะครับคาร์ลอสเนี่ย เริ่มเล่นดีขึ้นแล้วเราเติมมาแล้วครับโรเบโตคาร์ลอสเปิดมาเลยครับตรงนี้เอโต้บอลเล่ไปโดนจับลำหน้า น่าเสียดายครับลูกสวยมากๆเลยครับเมื่อกี้นี้ โอ้โหฮาแวร์ตอย่างคล่องครับไคฮาแวร์ตแต่ว่าเจอลงบอลครับเบียดสวย โอเคมาครับใช้เวลา3นาทีเอโต้ให้มาเคสโปสวยครับเคสโปไปแล้วครับ first touch ไม่ติดแต่ไม่เป็นไรครับเคสโปมาครับผม 2-1 โอเค แต่ว่า โอเคมาเทวุสสวยแต่ว่าบอลยังเข้าทางเบิร์แคมป์ดึงมา เบิร์แคมป์โอ้โหโรนบอง ไปทำเสียจุดโทษครับ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย จังหวะเราจะได้เปรียบนะครับ จะให้เป็นเสมอกันไปได้ มา พึ่งที่ยานซัมเมอร์แล้วครับผม ซ้ายหรือขวา หรือกลาง ผมว่าโอ้โหไปซ้ายครับแจ็คกิลลิต ตีเสมอมาได้ครับโอ้โหจาน เอาแบบให้มาที่ลุงเบิร์กแล้วโอ้โห ระวังเลยเบิร์กแคมป์โอเคยังแย่ไม่ได้ครับลุงระวังหรือปาวา ก็ไม่รู้เบสิกลุยต่อเบสิกให้มาเอโต้โอ้โห first touch ไปเข้าทางเขาเลยครับ แจ็คกิลลิต ให้มาที่ ตรงนี้ดีแคนไลท์เจอเวียร่าดักไว้ได้ไปเอโต้ first touch ไปแล้วครับผมเอโต้ไปครับ ไปครับ เพื่อนไม่มีเพื่อนเติมเลยโอ้โห เวียร่าให้มาชากิลี่แล้วเคสโปเห็นเปสิกตรงนี้ครับเปสิกปัดด้วยขวามาครับผม 3-2 ลูนันติกเลย มาครับต้องใช้ลูกเก่งเลยครับผม เวียร่าเห็นเคสโปวิ่งแล้วครับผมเคสโป first touch ไปนี่ครับเคสโป ไปวิ่งฉีกออกมาแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับแคมเบลตาเป็นเงาเลยครับ โอเค อ้าวเวียร่าเลือกมาที่ เคสโปปัดด้วยซ้ายก็เรียบร้อยครับ 4-2 สวยงาม แอสซี่โคให้มาที่ดีแคไลท์ สนิติให้มาเวียร่า แทงมาให้กับเอโต้เก็บได้ไหม เอโต้ เก็บได้อยู่เอาละครับเพสิกให้มา มาเทวุส เอาละครับชากิลี่จานได้จุดโทษครับผม มาเทอูสให้มาตรงนี้ก็ไม่ได้ให้ดิเขาก็ยิงมาตรงนี้ก็จบครับ 5-2 ปิดกล่องไป ชาก้าโอเคติด ไปครับ เวลา2นาทีเบสิกให้มาเอโต้แล้วเอโต้ไปนะครับ เอโต้เห็นเบสิกมาแล้ว ให้มาที่ชากิลี่ขอลอง2มั่งติดเซฟครับ มาเทวุสให้มาที่เคสโปโอ้โหยังครับ แล้วก็จบเกมไปครับสุดมันครับเกมนี้ 5-2 นี่ครับมาดูสถิติครับก็โอกาสยิงแล้ว7ครับเข้ากรอบ7เหมือนกันได้มา5ประตูไปเลยครับสุดยอดจริงๆตอนนู้นโอกาสยิง6ครับเข้ากรอบ4ก็ได้มาเพียง2ประตูนะครับอย่างซัมเมอร์ก็ยังมีโชว์เซฟให้เห็นเหมือนกันครับมาดูเรตติ้งเลยก็เป็นเคสโปครับนี่ครับได้ไปครับ 6.3 ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยครับที่เล่นไป 4-5 นัดได้ครับเคสโปแซงเอโต้ครับผมโดดเด่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับผม เฟี้ยวมากเลยครับเคสโปคือเป็นตัวที่แบบรูปร่างสูงใหญ่นะแล้วก็แบบโหม่งได้แล้วก็ first touch เนี่ยก็ถือว่าความเร็วอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วป๋อแต่ว่าวิ่งได้อยู่วิ่งได้อยู่โอเคเลยเคสโปเฟี้ยวครับเฟี้ยวยืนตำแหน่งดีเหมือนกันนะเปซิกครับตัวนี้ก็ปั่นด้วยขวานี่คืออย่างคมครับผมเล่นเกมรับขึ้นลงได้หมดเลยเปซิกเฟี้ยวมากเลยครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แบบเริ่มต้นได้อยู่ใช่ไหมเพราะว่าปีขึ้นมาก็เป็นปี SPL ถ้าจะไม่ผิดนะโอเคครับเปซิกเฟี้ยวเฟี้ยวเวร่าก็โหเกมนี้คือยืนกองกลางได้มอมมันครับเขาเรียกนะยืนได้เฟี้ยวคู่กับมาเทอุสเนี่ยมาเทอุสจะสไตล์แบบว่าเข้าสกัดถูกที่ถูกเวลาเยอะมาเทอุสเฟี้ยวเฟี้ยวคือผมชอบกว่าเวร่านะในเกมนี้ที่มันผ่านมาด้วยแต่เวร่าก็เป็นตัวที่แบบโกงอยู่แล้วรูปร่างดีเร็วใหญ่แข็งนะครับประมาณนี้เอโต้ก็หาช่องดียืนตำแหน่งดีเป็นตัวจบสกอร์ได้ดีตัวหนึ่งเลยแต่ว่าผมเริ่มต้องบอกว่านัดนี้เคสโปโดดเด่นกว่านั่นเองครับเอโต้ก็คอยแบบคอยจ่ายให้ assist ให้ประมาณนี้นะโอเคครับยานซัมเมอร์ครับก็ได้โชว์เซฟอยู่ครับผมถือว่าน่าเสียดายลูกแรกนะไปโดนหลังเขาเฉยเลยที่จริงนี่เช็ดคานแล้วโดนตัวนะครับน่าเสียดายไม่เป็นไรครับซานิติครับก็ถือว่าไม่ได้มีความเร็วจ๋าแต่ว่าตามพอทันได้อยู่ผมซานิติโอเคเลยถ้าสกัดแน่นอยู่ครับผมพอแน่นอยู่ชากิลี่ถ้าให้ได้มีจังหวะยิงผมว่ายิงคมครับผมแต่ว่าไม่ได้เรื่องความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วจ๋าขนาดนั้นนะ โอเคประมาณนี้โรเบโตคาร์ลอสครับได้ไป 6.4 ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับตามมาตรฐานนะผมปาวาก็ตามมาตรฐานเหมือนกัน คือคู่เซนเตอร์เนี่ยยังต้องถูกทดสอบอีกหลายครั้งครับผมเพราะว่าแผนแทคติกเราเนี่ยคือแบ็คเติมสูงเยอะไงเลยทำให้แบบคู่เซนเตอร์อาจจะเหนื่อยหรือบางครั้งอาจจะพลาดได้ครับผมพลาดง่ายๆได้นะ ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันครับผมในทีมนี้ ก็เหมือนเดิมนะใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้หรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน ซาเนติให้มาที่ชาคิลี่ชาคิลี่ให้มาเอโต้เอาละครับเอโต้ให้มาเปซิกเปซิกเข้าซ้ายแล้วก็ซัดด้วยซ้ายตรงนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 รวดเร็วครับผม จากอีวาเปริซิกครับ ระวังครับอา นายจ่ายเลี่ยนๆมาก็ซาเนติดักได้เวร่าให้มาเคสโป เอาละครับเห็นเลยครับมาเทวุฒเห็นแล้วเอโต้ เอโต้ เอโต้ลากมาตรงนี้ยังครับ เอโต้ลากไปก่อนเอโต้เอโต้เอโต้ปั่นด้วยขวายังติดเซฟคูตัวครับ ยัง โอ้แต่คว้างมาตรงนี้ไม่ค่อยดีครับยาซัมเมอร์ แล้ว ยัง super save ครับ เคสโปมีนี่ครับนี่แทนแล้วซานิติลากมา ซานิติ เปิดมาให้ชากิลี่เรียบร้อยครับโอเค 2-1 ครับ เปริซิกให้มาเอโต้เอานะครับ เคสโปให้มาที่ชากิลี่ โอ้เหมือนจะไม่เคสโปไม่มีคนเดียวครับกองหน้าแล้วชากิลี่เลยครับผมตรงนี้หูด้วยซ้าย คมๆเลยครับผม ปาวาเอาละครับ เปซิกไปแล้วให้มาที่เอโต้เอโต้ สลัด ตัวประกบมาได้ครับแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายตรงนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 โอเค ตอนช่วงไหนปีใหม่เหรอ เอโต้ เอโต้ตรงนี้ก็ 2-0 เลยครับโอ้โหสุดยอด ซาร่าให้มาที่แม็กลิสเตอร์แล้วตรงนี้โอ้โหโอเคครับ ปาวายังบล็อก ลูกยิงไว้ได้แล้วซานิติโอเคครับสวยสวย เข้าทีหายโอเคครับแต่ว่าแก้ตัวได้ครับคาร์ลอส เคสโปให้มาเอโต้ไปครับเอโต้ หลุดมาได้แล้วเอโต้ ปั่นมาตรงนี้เรียบร้อยครับเสมอ มาครับ 3-3 เจอชากิลี่นี่ไงไม่ยอมจ่ายเอาละครับเอโต้เอโต้ไปได้ไหม เอโต้ให้มาเปซิก เปซิก เปซิกเรียบร้อยครับผม 4-3 มาครับ มาทูธให้มาเคสโป มาทูธ ทิ้งมาช่องนี้เอาแล้วครับผมเปซิกถึงด้วย อีวาเปซิกจ่ายมาเคสโปโล่งๆก็ไม่น่าพลาดครับผม 5-3 โอเค เทซ่า เทซ่าโหวิ่งมาเองเลยเทซ่าโอ้ ยังติดเซฟยานซัมเมอร์ครับ ยังตรงตัวอยู่ โอเคครับโลนบองเข้าสกัดสวยชาคิลี่ มาครับมาทิอุสเคสโป ไปเล่นชิงกันครับ เล่นชิงกันเล่นชิงกันแล้วก็ปัดด้วยขวาตรงนี้มาครับตีแตกมาได้ จากสเมลเอโต้ครับผม สวยละสวยละ สวยแล้ว ปาวา ปาวาโอเค เอโต้ยังได้อยู่ เคสโปเอาแล้วครับเคสโป เคสโป เคสโปมาครับผม 1-2 มาครับเคสโปได้โชว์แล้วครับผม เอ็มบัปเป้ให้มาที่รูนี่ให้มาที่เมสซี่โอ้โหเมสซี่ กินอะไรมาครับกินอะไรมาโอเคยานซัมเมอร์ยังเซฟไม่ได้ครับ ไคลี่เปิดมา โหลดลองบองเสมอไปครับ 2-2